อันนี้ก่อนเลยนะ เอามาเรื่องโรมเป็นงง คือโรมเนี่ยมันเป็นงงเรื่องเนวินอนุทินไปจันทร์ส่องหล้า
อ่า
รายงานล่าสุดเนี่ยรังสิมันต์โรมเนี่ยนะคะ ซึ่งพูดถึงข่าวเกี่ยวกับเรื่องเนวินอนุทินเนี่ยข่าวนี้ออกมาจากรายการคุณดนัยนะคะ ดอดเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้า โรมบอกว่าเราไม่รู้เลยว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่มันก็สะท้อนการเมืองได้หลายอย่าง แรกเลย ก่อนหน้านี้เนวินเคยพูดในทำนองว่าอยากให้นายอนุทินเป็นนายก ซึ่งวันนี้เป็นช่วงเวลาที่นายกชื่อแพทองธารก็พูดในทำนองนี้ยอมรับว่ามันสะท้อนถึงความไม่เป็นเอกภาพทางการเมือง จะเห็นว่าบทบาทของพรรคภูมิใจไทยเป็นบทบาทที่ชี้นำหลายอย่างของการเมืองที่ฝังรากฝั่งรัฐบาลอยู่มาก เป็นบทบาทหลายอย่างของการเมืองฝั่งรัฐบาล รังสิมันต์โรมบอกว่าตอนนี้เราก็เริ่มไม่แน่ใจว่าใครคือพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำแล้วที่เหลืออาจเป็นพรรคร่วม บอกได้เลยว่าตอนนี้ภูมิใจไทยเป็นแกนนำตัวจริง การตัดสินหลายอย่างพลิกไปพลิกมา เราจะเห็นจากฝั่งรัฐบาลถูกชี้นำโดยภูมิใจไทยทั้งสิ้น ถ้าดูจากในประวัติศาสตร์เราจะพบว่าคุณเนวินกับคุณทักษิณเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขและมีความขัดแย้งกันมา วันนี้ต้องกลับมาร่วมกันอีก อาจจะด้วยเหตุผลทางการเมือง เขาถึงบอกว่าประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอย เราไม่รู้จะซ้ำรอยไหน รอยร่วมทุกข์หรือว่ารอยร่วมสุข หรือว่ารอยที่ว่ามันจบแล้วครับนาย เราไม่ทราบเลย รังสิมันต์โรมบอกว่าเราจะเห็นว่าบทบาทของภูมิใจไทยในวันนี้ ชี้นำทางการเมืองเช่น รัฐธรรมนูญเหล่านี้ล้วนเกิดจากภูมิใจไทยทั้งสิ้น เสถียรภาพทางการเมืองรัฐบาลไม่แน่นอน